สีเลย
แม่
รถก็เสียภาษีเลย
เจ้า ภาษีแดง จากกับไม่จากว่า
ครับกับข้าวเช้าๆนี้นะครับ ที่บ้านคำแต้ มีอะไรอร่อยบ้างเนี่ย
นี่ตำถั่วค่ะ
มีมีตำถั่ว ใครเป็นคนตำ โอ้โห สุดยอดเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
เชฟใหญ่
เชฟใหญ่ใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
ใหญ่เท่าที่เห็นนี่แหละ
อ๋อ พูดงี้ไม่มีใครแล้วครับ
เมนูแนะน
เมนูนี้นำอะไรเอ่ย
ำหางวัว
ซุปหางวัว โอ้โหมาเป็นตอนๆเลยนะครับ
เป็นแบบนี้นะครับ
เป็นหางๆเลยนะครับ หากินยากมากเลยนะครับ โอ้โหแล้วแม่กินอะไรเนี่ย
อุ้ยแม่กินปลากับซุปตำถั่ว
อ๋อ แม่กินตาปลากับส้มตำถั่ว อย่างอื่นกินไม่ได้ครับ
โน่นโน่นพ่อพ่อทำอะไรพ่อ
พ่อเกี่ยวข้าว
พ่อทำงาน
พ่อทำงาน
ลูกกินข้าว
อ่าลูกกินข้าว ทุกคนทำงานเหนื่อยหมดเลยนะครับ พ่อเพิ่งทำงานเหนื่อยเมื่อกี้นี่เองครับ เลยมากินข้าวก่อน